ติดตามความคืบหน้านะครับการเกิดอุบัติเหตุรถไฟขบวนรถเร็วกรุงเทพอภิวัฒน์สายเชียงใหม่ชนรถเทรลเลอร์บรรทุกรถแบคโฮนะครับซึ่งในขณะนี้ล่าสุดมีการเคลียร์เส้นทางแล้วครับ ย้อนกลับไปเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับร้อยตำรวจเอกคำรณจันทิศพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชุมแสงได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีรถไฟขบวนรถเร็วสายเชียงใหม่ขบวน 109 กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ชนรถเทรลเลอร์บรรทุกแบ็คโฮบริเวณทางกั้นรถไฟคลองสำพึงนะครับตำบลพันลานอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์พบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นทางตัดรถไฟเพื่อเข้าหมู่บ้านนั่นเองนะครับ
จากการสอบสวนค่ะทราบว่ารถไฟขบวนรถเร็วออกจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เมื่อช่วงเวลา 14:15 น.พอมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุค่ะได้มีรถเทรลเลอร์ที่บรรทุกรถแมคโฮทะเบียน 74-3706 สมุทรปราการวิ่งไม่พ้นทางตัดรถไฟจึงส่งผลให้รถไฟไม่สามารถเบรกได้ทันจึงพุ่งเข้าชนอย่างจังจนบริเวณหัวรถจักรยุบเข้าไป 2 เมตรส่วนรถเทรลเลอร์ตะแคงไหลตามหัวรถจักรไปกว่า 300-400 เมตรพบมีผู้บาดเจ็บ 5 รายเสียชีวิต 1 รายนั่นก็คือคนขับรถไฟเสียชีวิตภายในหัวรถจักรเจ้าหน้าที่ทีมกู้ชีพกู้ภัยช่วยกันเร่งกู้ซากรถเทรลเลอร์ออกจากรางรถไฟพร้อมกับเจ้าหน้าที่รถไฟเร่งกันผลักหัวรถจักรออกจากรางเพื่อให้รถไฟสามารถวิ่งได้โดยที่จังหวัดนครสวรรค์รถไฟสายเหนือสามารถเปิดให้วิ่งได้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา